ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้เดินทางมาที่ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้เดินทางมาที่ปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านนะครับ ทุกคน จะขอโชคลาภด้วยแม่นิดดวงเฮงนะครับแม่นิดพารวยนะครับแม่นิดดวงเฮงนะครับ ครั้งแรกที่มาล้วงปิงปองที่นี่นะครับ ว่าจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาตาม แม่นิดดวงเฮงนะครับ มาแล้วก็ต้องจุดธูป อธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็ว่าคาถา บทของปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านเบิกโชคเบิกทรัพย์ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทธเวสะนะครับทุกคนนะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ แม่นิดดวงเฮงอาจจะ ขอล้วง ให้นะครับสองตัวสามตัวให้ เอฟ ซี แบบชัดๆนะครับ จบก็ได้
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาล้วงไหเนาะ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านตรงนี้ครั้งแรกเนาะ
จ้ะ เป็นครั้งแรกเนาะ
มาแล้วครับทุกคน เลขเจ็ดมาแล้วครับเจ็ด
เจ็ดมาแล้ว
เจ็ดมาแล้ว ลงทีละตัวนะครับเอาสามตัวก่อน
อันนี้ อันนี้เลขอะไรเนาะอันนี้เลขหกหรือเลขเก้าคะ
หกนะครับ
เป็นหกก็ได้เก้าก็ได้นะคะ
โอ้น่าจะเป็นเลขน่าจะเป็นเลขเก้าเอากลับดูเอาเป็นเลขเก้านะครับเก้า
น่าจะเลขเก้าอ่ะ ใช่ไหม
หกเก้าครับถูกต้องนะ ห้าหกเก้า หกเก้านะครับทุกคนดู หกเก้าเรียกอะไรเลย
เมื่อกี้มันน่าจะเลขหกนะอันนี้เลขเก้า
เก้าเอาหกกับ
อันนี้เลขเก้านะ
เก้าอ่ะโอเคนะครับหกกับหกเก้าเก้าหรือหกเก้า
หกหกหกเก้าเอหกเก้า
เจ็ดเก้า นะครับ อ่ะสองตัวนะครับอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
โอ้เมื่อกี้นี้โอเคอ่ะเรียงไว้เลยครับ
มันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อืมอ่ะ จัดไปนะครับ อืม
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้าค่ะ
เจ็ดหกเก้าทุกคนนะ อ่ะ เจ็ดหกเก้าอ่ะ สาธุอ่ะเหลือเขาสองตัวก่อนนะครับทุกคน เอาสองตัวอีกนะครับเดี๋ยวเราจะได้เขียนให้ เอฟ ซี ได้ดูกันชัดๆ
อันนี้วิ่งเข้ามาเองเลย
วิ่งเข้ามาเองเลย
อันนี้วิ่งเข้ามาเองเลย
หกอีกแล้ว
หกอีกแล้ว
หกนะครับ วิ่งเข้ามาเองมัน หกห้า
ห้า
หกห้า
อืม
เลข
ห้าเนาะ
นะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านนะครับ หกห้านะครับอ่ะโชว์เลยครับเต็มๆนะครับ ครั้งแรกนะครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาจับตรงนี้เนาะ
อืม เป็นไงแม่นิดคนลุกไหมมาที่นี่
ก็ มาที่นี่เย็นสบายมากเลย
ลมพัดตลอด
ใช่ลมพัดสบายมากเลย เย็นมาก
สังเกตดูทรงเส้นผมก็ยังปลิวเลยครับตอนนี้ นะครับ ลมสบายจริงๆนะครับที่นี่
สบายมาก <laughs> อันนี้เป็นสองตัว อันนี้สองตัวเนาะ
แม่นิดดวงเฮงกำลังเขียน ให้ เอฟ ซี ครั้งหนึ่งทุกคนนะครับ สองเลยป่ะ โชว์ครับแม่นิดโชว์เลยครับ โชว์แล้วทุกคนโชว์แล้วนะครับ เจ็ดหกเก้านะครับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อ เอฟ ซี เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็หกห้าสองตัวหกห้า ในใจแม่นิดชอบตัวไหนเนี่ยที่สองตัวนี้
สองสองตัวนี้เนาะบนล่างเนาะ
จ้ะชอบตัวไหนที่ชอบสุด
ไอ้สามตัวนี้
ชอบสามตัว
อันนี้ก็จะชอบจะชอบอันนี้มากกว่าเจ็ดหกเนาะ
เจ็ดหกชอบ
เจ็ดหกแล้วก็รองลงมาก็ จะเป็นเจ็ดจะเป็นหกห้า อันนี้จะชอบเจ็ดหกนะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นหกห้าเนาะอันนี้ก็ชอบที่ จะชอบเนาะ ก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะอ่า ลองเป็นแนวทางดูนะคะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลขแม่นิดดวงเฮง ปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านเราก็ได้แล้วประมาณนี้เด้อนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีของใหญ่มากนะครับ ของอลังการเลยครับปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านนะครับทำไมเรียกว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านหลังจากที่เขามาจับดวงไหปิงปองเสร็จแล้วก็เขามีโชคลาภนะครับถูกเป็นแสนนะครับหลายแสนหลายคนหลายครั้งหลายท่านที่ถูก แล้วก็มาสร้างองค์พญานาคข้างๆด้วยเห็นไหม เอฟ ซี สวยงามมากเป็นสีเขียวทองสวยงามจริงๆนะครับ ปู่พญานาคนะครับเก้าเศียรนะครับ คู่หนึ่งเลยครับ คู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆเลยสาธุสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลำลากันไปเนาะตัวเลขเราก็ได้แล้วนะเป็นแนวทางไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะหรือว่า เป็นของ อ่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ก็ได้นะครับทุกคนนะครับก็ลองดูเด้อ สำหรับ งวดประจำวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือว่าของขวัญปีใหม่กันแล้วกันเด้อสาธุสาธุ อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับผม ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็อยู่ด้านหลัง เอออยู่ด้าน หน้านะครับ อยู่ติดๆกับ เจดีย์นะครับ เจดีย์ของ สารีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระบรมสารีริกธาตุเจดีย์สวยงามมากนะครับทุกคนมาไหว้ได้ขอพรได้นะครับ มาไหว้ได้ขอพรได้นะครับ มีว่างๆก็มานะครับตอนนี้กำลังพัฒนา ดูนะครับสวยงามกำลังพัฒนาอยู่นะครับ พระเณรก็ช่วยกันสร้าง วัดสร้างพระนะครับดูครับ ท่านก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะ การสร้างอย่างสวย สวยงามมากนะครับทุกคน ปู่พญานาคนะครับสี่ห้าปีเนี่ยน่าจะสวยมากนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าติดตามที่หนึ่งนะครับคือวัดป่า ธรรมวงศารามนะครับมา ขอพรมากราบได้นะครับที่นี่ก็เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ พระอาจารย์ใบบุญหรือพระอาจารย์ประเสริฐนะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักท่านดีนะครับเป็นพระหนุ่มที่ ไฟแรงในการพัฒนาวัดนะครับในการเป็นสายพญานาคนะครับเอสเองก็เป็นสายพญานาคขุมทรัพย์พญานาคนะกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจรับรองไม่พลาด เลขเด็ดโชคลาภนะครับ ทุกงวดนะครับก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับทางเพจทาง YouTube นะครับขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจก็มี YouTube ก็มีนะครับติดตามได้ ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ เจอเอส ทิศพันธ์นะครับเป็นคนรายงาน ให้ เอฟ ซี ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมทั่วประเทศนะครับ สาธุสาธุ